อืม อืม ตัดหัวหอมเหรอแบมแบมแบมตัดหัวหอมเหรอเอ้า
ปั๊บ
<laughs> ก็ช่วยงานแม่หน่อยนะ เท่าที่พอจะช่วยได้ ก็จะลำบากกับกรรไกรเด็กทุกคนชอบเล่นแหละ ทำให้ดูหน่อย อันเนี้ย
โอ้โหหมกหอมหมกน้อมันแล้ว
<laughs> เนี่ยพนักงานกำลังตัดหน้าอยู่
งานเนาะตัดดอกหอมเออ
ค่ะเล็งเล็งมือตัดอยู่ แต่ว่าเสียบนิ้วเข้าในรูกรรไกรไม่ได้ที่
เอ้ยอีอีทำข้าวต้องมัดเลย